สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวชัยภูมิคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง สาวชัยภูมิสิพามากินยำปูม้าพี่น้องยำปูม้าสดๆเลยจ้า บางโตก็มีไข่เด้อพี่น้อง บางโตก็มีไข่บางโตก็บ่มีไข่โอ้น้ำยำน้ำยำดำๆแซ่บๆพี่น้องยำใส่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้องโอ้ยดูจ้าฉ่ำๆน้ำกันอืมอืมแซ่บ มาจ้าพี่น้อง มากินกับสาวชัยภูมิเบิ่งดูจ้าพี่น้องเบิ่งดูจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเนื้อนี่จ้ะใส่บักม่วงน้ำพี่น้องใส่บักม่วงใส่บักนาวน้ำอืมมาบัดนี้เบิ่งเนื้อเด้อจ้ะเบิ่งเนื้อเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเบิ่งดูจ้ะสดๆเลยจ้าอืมมีไข่อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเป็นบางโตจ้ะบางโตก็มีไข่เนาะโตก็มีไข่ <coughs> หวานดีเลยจ้ะอืมเผ็ดแห้งกล้ามมันเบิ่งกล้ามนี่พี่น้องกล้ามใหญ่ๆจ้ะอืมกินนั่นบ่สุภาพขออภัยนำเด้อจ้ะอืมอืมแซ่บแฮงหลายช้ำๆไปเลยจ้ะ พี่น้อง เนื้อมันนะ นะ น้ำปลาร้านัวคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจ้ะ ใส่บักม่วง ตัวน้อยๆก็เนื้อดีอยู่จ้า เสียงรถดังๆพี่น้อง ขออภัยนำเด้อจ้า ติดถนน รถแล่นไว้ อืม พี่น้อง บักม่วง ไข่มันพี่น้อง ตัวน้อยๆก็มีไข่จ้ะ มันบีบน้ำใส่จังหน่อย อืมเผ็ดพี่น้อง เผ็ดทั้งแซ่บเลยจ้ะ น้ำปลาร้านัวสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าน้ำดำ บักม่วง บักม่วงกับอันหอมใหญ่ ไข่มันจ้ะ ดูพี่น้อง เผ็ดแห้งจ้ะทั้งหัว ฉ่ำๆเลยจ้า อืม จ้าพี่น้อง ตัวตัวนี้ค่ะ โอ้ยเกือบเบิดถาดพี่น้อง ผู้เดียวเกือบเบิดถาดเจ้า ประมาณโลนึง โลนึงได้พี่น้อง มื้อนี้สาวชัยภูมิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ถ้ามาคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ มื้ออื่นสิมาเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งก็รอติดตามชมนะจ้า ถ้ากินบ่สุภาพ ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า